ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว BC4/1AB นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันเป็นตอนจบนะครับ หลังจากที่เราได้สร้างเฟรมเพิ่มขึ้นมาเพื่อความเนียนนะครับ เราก็จะได้เฟรมมาเยอะแยะเลย เราจะลองกด Play ดูเห็นผีเสื้อค่อยๆบินนะครับ อย่างสวยงาม ทีนี้เราจะมาเซฟเป็นนามสกุล GIF หรือว่า GIF Animation เพื่อจะได้ส่งอาจารย์ เนื่องจากขนาดของที่อาจารย์กำหนดไว้เนี่ย มันเป็นไฟล์ใหญ่ไซส์ A4 แล้วก็ประกอบกับเรามีเฟรมทั้งหมด 25 เฟรม ดังนั้นไซส์ของไฟล์เนี่ยมันจะใหญ่ ดังนั้นเพื่อนๆควรจะที่จะ resize ก่อนให้ไฟล์เล็กลงนะฮะ แล้วก็ถึงจะเซฟเป็น GIF Animation กดที่เมนู Image นะครับ แล้วก็ Image Size มากำหนดความกว้างเป็น 1024 พิกเซลนะครับ ก็กำหนดไป 1024 พิกเซล แล้วก็คลิกตกลงนะครับ ทีนี้ก็จะมาคลิกที่ไฟล์ Save for Web นะครับ จะมาดูตรงด้านขวานิดนึงตรง Color ให้ปรับเป็น 256 นะครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีอะไร แล้วก็ Preview นี่เราสามารถย่อดูได้นะครับ ย่อดู หรือว่ากดปุ่ม Play Animation แล้วผีเสื้อก็จะบิน ทีนี้เราก็จะมากดปุ่ม สังเกตตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นไฟล์ GIF นะฮะ เราต้องเลือกเป็นไฟล์ GIF แล้วก็ Color 256 แล้วเราก็มากด Save Save แล้วก็ตั้งชื่อ นะตั้งชื่อได้เลย ขอตั้งว่า มินิรักโลก underscore test นะ format เนี่ยมันจะเป็น image only กด save นะครับ ตัวนี้ตอบ โอเค นะเราก็จะได้ไฟล์ที่พร้อมจะส่งอาจารย์ ตะกี้ผมเซฟไว้ในไดรฟ์ D น่าจะเป็นโฟลเดอร์โรงเรียนนะฮะ โอเค ก็เจอมินิรักโลก test นะครับ ตัวนี้เราก็มาลองดูคลิกขวาที่ตัวอย่างแล้วก็ Open with จาก Internet Explorer ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นรูปผีเสื้อบินวนไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้เราก็สามารถ Copy ไฟล์นี้ไปส่งอาจารย์